ที่ดินเปล่าติดถนน 3,400 บาทต่อตารางวา สวัสดีค่ะ วันนี้เชียงใหม่บ้านมือสองจะพาทุกท่านมาชมที่ดินเปล่าที่ตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เราใช้เส้นทางจากที่ว่าการอำเภอสันกำแพงมาที่ดินแปลงนี้เพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญถนนเส้นนี้นะคะ สามารถทะลุไปยังอำเภอดอยสะเก็ดได้ด้วยค่ะ เมื่อเราขับมาแล้วเจอพระธาตุดอยซิวนะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายลงมาค่ะ นิดเดียวเราก็จะเจอกับที่ดินของเรากันเลย ลักษณะที่ดินแปลงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีข้อดีหลายอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นที่ดินแปลงมุมค่ะ ติดถนนลาดยางทั้งสองฝั่ง บริเวณด้านข้างติดลำเหมืองเล็กๆ เอาไว้พอได้ยินเสียงน้ำไหลให้ชื่นใจ ที่สำคัญที่ดินแปลงนี้เนี่ยเขาอยู่ในชุมชนทำให้เรารู้สึกว่าไม่เปลี่ยวไม่เหงานะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดจนเกินไป ยังพอให้เราได้สูดอากาศธรรมชาติในแบบที่เราชอบได้ด้วยล่ะค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะนอกจากทำเลที่ดีเยี่ยมแล้วเนี่ย ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเขาใกล้กับสถานที่สำคัญทางราชการอีกหลายแห่ง การเดินทางก็สะดวกสบายสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาเข้าออกได้หลายเส้นทางมาก ขนาดที่ดินเขาก็ไม่ได้เล็กนะคะ เพราะเขามีเนื้อที่ถึง 1 ไร่ 2 งาน 46 ตารางวาด้วยกันค่ะสำหรับใครที่อยากได้ที่ดินสักแปลงไว้ทำบ้านพักตากอากาศ บ้านสวน คาเฟ่ ร้านอาหาร หรือซื้อไว้เก็งกำไรเนี่ยที่ดินแปลงนี้ หวังว่าจะถูกใจทุกท่านนะคะ